ชายคนหนึ่งคว้าแฟนสาวของเขาแล้วกระโดดลงไปในน้ำ พวกเขาไปรวมตัวกับเพื่อนๆที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเล แต่ไม่นานก็รู้ตัวว่ามีปัญหาใหญ่ ไม่มีใครกางบันไดเพื่อกลับขึ้นเรือยอชต์และเรือลำนี้มีลักษณะกลมเรียบ ไม่มีมุมหรือขอบให้จับเพื่อปีนขึ้น พวกเขาพยายามปีนขึ้นหลายครั้ง แต่ก็ถลายลงทุกครั้ง พวกเขาติดอยู่ในน้ำ โดยไม่มีทางกลับขึ้นเรือได้ ขณะนั้นลูกของหญิงคนหนึ่งอยู่บนเรือตามลำพัง หนึ่งในนั้นพยายามขึ้นโลมาพองลม เขาใช้มันพยายามเอื้อมถึงราวจับบนเรือ แต่ก็ยากเกินไป สุดท้ายเขาก็ยอมแพ้ ตอนนี้เพื่อนๆเริ่มตื่นตระหนกและทะเลาะกัน พวกเขาโทษกันไปมา เรื่องที่ไม่มีใครจำได้ว่าต้องหย่อนบันได แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะอยู่ไกลจากฝั่งเกินไป ไม่มีใครมองเห็นพวกเขา และพวกเขากำลังหมดแรง พวกเขาต้องการวิธีแก้ปัญหาโดยด่วน แล้วชายคนหนึ่งก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา เขาบอกให้ทุกคนถอดเสื้อผ้า แล้วเอามาผูกต่อกันเป็นเชือกเส้นยาว พวกเขาโยนเชือกผ้านั้นขึ้นไปบนเรือ พยายามให้มันเกี่ยวติดกับราวเรือ แต่มันจะได้ผลหรือไม่